แรงดีไม่มีตกนะคะสำหรับ Xpander Cross HEV คันนี้นะคะ มาพร้อมโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ 0% นาน 60 งวด ลูกค้าได้อะไรบ้างไปดูกันค่ะ และสำหรับ Xpander Cross HEV คันนี้นะคะ ราคาค่าตัวนอนอยู่ที่ 961,000 บาทเท่านั้นนะคะ และเมย์มีโปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้น 49,000 บาทนะคะ และโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ 0%นั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าโปรโมชั่นดอกเบี้ยศูนย์นี้เราให้อะไรกับลูกค้าบ้างนะคะ จุดแรกเลยนะคะที่เมย์แถมให้กับลูกค้านะคะนั่นก็คือตัวโลโก้ Xpander Cross นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เมย์ติดตั้งให้กับลูกค้าทุกคันเลยนะคะ และที่พิเศษไปกว่านั้นในรุ่นของ Xpander Cross HEV คันนี้นะคะเขามีไฟ Daytime Running Light ติดตั้งจากโรงงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งไฟตัวนี้นะคะเขาจะติดเมื่อลูกค้าสตาร์ทรถนั่นเองนะคะ มาพร้อมนี่เลยนะคะโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ LED นะคะ ซึ่งเขาจะให้แสงไฟสูงและไฟต่ำแบบ LED ด้วยนะคะ เปิดปิดออโต้ด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้มีมาให้ในรุ่นของ Xpander Cross HEV เรียบร้อยแล้วนะคะ และฟังก์ชันต่อมานะคะที่เมย์ติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ นั่นคือฟังก์ชันความปลอดภัยกล้อง 360 องศานั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเมย์จะติดให้ตรงกระจังหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็หูกระจกซ้ายขวาให้กับลูกค้าเลยนะคะ ซึ่งกล้องรอบคันตัวนี้นะคะ จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าเวลาถอยจอดได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ และที่พิเศษไปกว่านั้นที่ไม่มีไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือสเกิร์ตรอบคันของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งสเกิร์ตรอบคันชุดนี้นะคะ ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นของ Vision นั่นเองนะคะ และสเกิร์ต Vision ของเขานะคะเขาจะมีไฟ daylight ด้านล่างมาให้กับลูกค้าด้วยนะคะ มาพร้อมการตัดเส้นสายสีฟ้าแบบนี้ให้กับลูกค้าเลยนะคะ ซึ่งบ่งบอกนะคะว่ารถคันนี้คือ Xpander Cross HEV นั่นเองนะคะ หรือลูกค้าอยากได้ตัดแดงเป็นแบบแนวสปอร์ตนะคะ ก็สามารถแจ้งเมย์เพิ่มเติมในส่วนตรงนี้ได้เลยค่ะ และในส่วนของด้านข้าง Xpander Cross HEV คันนี้นะคะ ที่ติดตั้งจากโรงงานมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของคิ้วล้อหรือซุ้มล้อของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมนี่เลยนะคะล้อแม็กขอบ 17 ลายใหม่เลยนะคะ เป็นสีดำปัดเงินให้กับลูกค้าเลยนะคะ มีสติกเกอร์ HEV ที่บ่งบอกว่าคันนี้คือไฮบริดด้วยนั่นเองนะคะ ถัดมาในส่วนของหูกระจกตรงนี้นะคะ เราติดตั้งในส่วนของกล้องรอบคันให้กับลูกค้าด้วยอย่างที่เมย์แจ้งไปนะคะ มาพร้อมโลโก้ด้านข้างที่เป็นสัญลักษณ์ไฮบริดแบบนี้ให้กับลูกค้าด้วยเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของที่เมย์ติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ นั่นก็คือคิ้วกันศาสตร์แบบตรงรุ่นนะคะ มาพร้อมฟิล์มเซรามิก Hi-Kool นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกความเข้มได้ตามความต้องการเลยนะคะ คุณสมบัติของเขาก็คือด้านนอกให้ความ p r i v a t แบบนี้เลยนะคะ แต่ด้านในนะคะ ให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีอย่างแน่นอน และกันแสง UV ได้แบบ 100% เลยนะคะ รับประกันให้ถึง 7 ปีด้วยกันนะคะ มาพร้อมนี่เลยนะคะ เบ้ามือกันรอยแบบเต็มบานให้กับลูกค้าเลยนะคะ ตัวนี้เราเรียกว่าเบ้ามือเทพนั่นเองนะคะ ลูกค้าก็เลือกเป็นสีโครเมียมเพื่อให้เข้ากันกับตัวที่เปิดประตูของเรานั่นเองนะคะตัดลงมาด้านข้างนะคะ ก็คือในส่วนของสเกิร์ตด้านข้างนั่นเองนะซึ่งสเกิร์ตด้านข้างชุดนี้นะคะเขาจะเป็นสีเฉดเดียวกับตัวสีรถเลยนะคะ ตัดสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัดเส้นสายสีฟ้าแบบนี้ให้กับลูกค้าเลยนะคะ เป็นชุดแต่งของ Vision นะคะ หรือลูกค้ามีสเกิร์ตในใจแบบไหนที่ชื่นชอบก็สามารถส่งมาให้เมย์ได้เลยค่ะ และในส่วนของด้านท้ายนะคะ ที่เมย์ติดตั้งกับลูกค้านั่นก็คือสเกิร์ตด้านท้ายนั่นเองนะคะ ซึ่งสเกิร์ตด้านท้ายของ Vision ชุดนี้นะคะ ด้านท้ายของเขาตรงนี้นะคะ จะคล้ายๆหางธนูนะคะ มาพร้อมปลายท่อคู่ท่อเหลี่ยมท่อหลอกแบบนี้ให้กับลูกค้าด้วยนะคะทำให้รถด้านหลังของเรานะคะ ดูมีมิติหรือดูหล่อมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ และเขายังมีในส่วนของสติกเกอร์ Cross ด้านหลังสีแดงตรงนี้ให้กับลูกค้าด้วยนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของชุดแต่ง Vision นะคะ นอกจากจะหล่อแล้วนะคะ ลูกค้ายังได้ในส่วนของความปลอดภัยเพิ่มเติมด้วยนั่นคือเซ็นเซอร์ถอย 4 จุดนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เมย์ก็ได้ทำการติดตั้งให้กับลูกค้าเพิ่มเติมเข้าไปด้วยค่ะ และในส่วนของภายในนะคะ ที่เมย์ได้ทำการติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ นั่นก็คือหน้าจอ Android ขนาด 10 นิ้วตรงนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งหน้าจอตัวนี้นะคะเมย์ให้เป็นสเปคเป็น RAM 4 ROM 64 เลยนะคะ เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายให้กับลูกค้าด้วยนะคะ และลูกค้ายังสามารถดูหนังฟังเพลงขณะขับขี่ได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix นะคะ ภาพไม่ตัดเลยเวลาที่ลูกค้าขับนั่นเองนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ ในส่วนของหน้าจอตัวนี้ของเขานะคะ ยังสามารถดูกล้อง 360 องศาให้กับลูกค้าได้ด้วยนะคะ และลูกค้ายังสามารถดูบันทึกคลิปการเดินทางย้อนหลังได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของที่เมย์ได้ทำการติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ มาพร้อมกล้องบันทึกหน้ารถให้กับลูกค้าด้วย แล้วก็มีในส่วนของ Quick Charge ให้กับลูกค้าด้วยนั่นเองค่ะ และสำหรับรถนะคะที่แต่งหล่อจัดเต็มแบบนี้นะคะ มีที่เพจมิตซูโปรปังทอฟฟี่เมย์เท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วนะคะ อยากได้โปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ 0%พร้อมชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้นะคะเม้นคำว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือลูกค้าอยากเลือกรับเป็นโปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้น 49,000 บาท ได้เช่นเดียวกันนะคะ เรามีโปรโมชั่นให้กับลูกค้าเลือกหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนะคะเมย์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเมย์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวรถสวยๆแบบนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ